สวัสดีค่ะ พบกับสื่อการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สอง วันนี้เรามาเรียนความสัมพันธ์ระหว่างเมตรกับเซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนหน่วยความยาว หรือความสูงโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเมตรกับเซนติเมตรได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพนี้กันนะคะ ในภาพนี้นะคะก็จะมียีราฟนะคะ แล้วก็มีจระเข้นะคะ แล้วก็มีเด็กๆนะคะ มีอยู่สี่คนนะคะ แล้วก็มีคุณครูนะคะ เขามาเที่ยวสวนสัตว์กันนะคะ ในภาพก็จะมียีราฟนะคะ แล้วก็มีจระเข้นะคะ ยีราฟนะคะ เขาติดป้ายเอาไว้ว่ายีราฟสูงสี่มอม้าจุดก็คือเมตรนะคะ ยีราฟสูงสี่เมตรนะคะ อ่า แต่คุณครูบอกว่า เอ๊ะ หนึ่งเมตรเนี่ย เท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร แล้วยีราฟเนี่ยจะสูงกี่เซนติเมตรคะ อ่า จากป้ายนะคะ เขาบอกหน่วยเป็นเมตรมาใช่ไหมคะ ถ้าถามเป็นหน่วยเซนติเมตร จะสามารถตอบได้ไหมคะ อ่า ตอบได้นะคะ ก็คือเราจะดูจาก หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ แล้วถ้า สี่ เมตร จะเท่ากับกี่เซนติเมตรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า เราก็ดูจาก หนึ่ง เมตรนะคะ มี หนึ่งร้อย เซนติเมตรใช่ไหมคะ แต่มี สี่ เมตร ก็คือนำ หนึ่งร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย นะคะ บวกกันทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ จะได้เท่ากับ สี่ร้อย นั่นก็คือ ยีราฟสูง สี่ร้อย เซนติเมตรค่ะ อ่า เห็นความสัมพันธ์ของหน่วยไหมคะนักเรียน หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ถ้ายีราฟสูง สี่ เมตร ก็คือยีราฟสูง สี่ร้อย เซนติเมตรนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเป็นจระเข้บ้างนะคะนักเรียน จระเข้นะคะ ติดป้ายไว้ว่าจระเข้ยาว หนึ่ง เมตร แปดสิบ เซนติเมตร อ่า ถ้าเราอยากทราบเป็นหน่วยเซนติเมตรอย่างเดียวได้ไหมคะ อ่า เราก็สามารถทำได้นะคะ ก็คือเราจะต้องแปลงหน่วยที่เขายังไม่เป็นเซนติเมตรนะคะ ก็คือเมตรตรงนี้ใช่ไหมคะ หนึ่ง เมตร อ่า จะทำให้เป็นเซนติเมตร หนึ่ง เมตรเท่ากับกี่เซนติเมตรคะ อ่า จากตรงนี้เนาะ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ก็คือ หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็นำมาบวกกับเศษ แปดสิบ เซนติเมตรด้วยนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย บวกกับ แปดสิบ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้นจระเข้ยาว หนึ่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ อ่า เห็นไหมคะนักเรียน ถ้าเกิดเขาบอกมาเป็นสองหน่วยนะคะ หนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะคะ เราสามารถหาเป็นหน่วยเซนติเมตรอย่างเดียวได้ด้วยนะคะ โดยที่เราแปลงหน่วยที่ยังไม่ใช่เซนติเมตรนะคะ ก็คือจากหนึ่งเมตรตรงนี้ แปลงให้เป็นเซนติเมตร ก็คือได้เป็นหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ มาบวกกับเศษเดิมก็คือแปดสิบ ก็ได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้นจระเข้ยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะ คำถามชวนคิดนะคะ ข้อที่หนึ่ง รั้วยาวห้าเมตร ยาวเท่ากับกี่เซนติเมตรคะ อ่า เราก็ดูจากหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรใช่ไหมคะ ถ้าห้าเมตรนะคะ เราก็นำหนึ่งร้อยนะคะ มาบวกหนึ่งร้อย บวกหนึ่งร้อย บวกหนึ่งร้อย บวกหนึ่งร้อยนะคะ ทั้งหมดห้าตัวนะคะ จะได้เท่ากับห้าร้อย ดังนั้นรั้วยาวห้าร้อยเซนติเมตร อ่า พอเข้าใจไหมคะนักเรียน เดี๋ยวดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่สอง ต้นมะม่วงสูงห้าเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร สูงเท่ากับกี่เซนติเมตร อ่า เขาถามเป็นหน่วยเซนติเมตรอย่างเดียว แสดงว่าเราจะต้องเปลี่ยนหน่วยที่ยังไม่ใช่เซนติเมตรนะคะ ให้เป็นเซนติเมตร นั่นก็คือแปลงจากห้าเมตรให้เป็นเซนติเมตรก่อนนะคะ แล้วนำมารวมกับเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ ห้าเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตรเอ่ย อ่า จากเดิมนะคะที่เราทราบว่าหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ จะได้ว่าห้าเมตรเท่ากับห้าร้อยเซนติเมตรนะคะ แล้วก็อย่าลืมนำมารวมกับเศษด้วยนะคะ รวมกับอีกเจ็ดสิบนะคะ ก็จะได้เป็นห้าร้อยบวกเจ็ดสิบ จะได้เท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบนะคะ ดังนั้นต้นมะม่วงสูงห้าร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่าง ข้อที่หนึ่ง สี่ร้อยเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตร อ่า ถ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรใช่ไหมคะ ถ้าสี่ร้อยเซนติเมตรก็จะได้เท่ากับสี่เมตร เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่สอง สี่ร้อยหกสิบเซนติเมตรเท่ากับกี่เมตร กี่เซนติเมตร อันนี้เขาถามเป็นสองหน่วยนะคะ อ่า เราก็ต้องดูว่าจากเดิมเราทราบว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร แต่ในข้อนี้นะคะ สี่ร้อยหกสิบเซนติเมตร เราก็จะดูที่หลักร้อยก่อนนะคะ สี่ ร้อย สี่ร้อย เซนติเมตร ก็คือ สี่ เมตรก่อนใช่ไหมคะ แล้วยังเหลือเศษอีก หกสิบ เซนติเมตร อ่า ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรได้แล้ว เพราะยังไม่ครบ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ดังนั้น หกสิบ นะคะ ก็จะเป็นหน่วย หน่วย หน่วยย่อยนะคะ ก็จะเป็น หกสิบ เซนติเมตร นั่นก็คือ สี่ร้อยหกสิบ เซนติเมตร เท่ากับ สี่ เมตร หกสิบ เซนติเมตรค่ะ ข้อที่สาม หก เมตร ห้าสิบสาม เซนติเมตร เท่ากับกี่เซนติเมตรเอ่ย อ่า เขาถามเซนติเมตรอย่างเดียว แปลว่าเราต้องแปลงหน่วยที่ไม่ใช่เซนติเมตรนะคะ ให้เป็นเซนติเมตรด้วยนะคะ ก็คือเราต้องแปลง หก เมตรนะคะ ให้เป็นเซนติเมตร แล้วก็นำมารวมกับ ห้าสิบสาม เซนติเมตรนะคะ หก เมตรก็คือกี่เซนติเมตรเอ่ย อ่า หกร้อย เซนติเมตรนะคะ แล้วก็นำมา รวมกับ ห้าสิบสาม เซนติเมตรนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หกร้อยห้าสิบสาม นั่นก็คือ หก เมตร ห้าสิบสาม เซนติเมตร เท่ากับ หกร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตรค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เจ็ด เมตร สี่ เซนติเมตร จะเท่ากับกี่เซนติเมตร อ่า เหมือนเดิมนะคะ เราก็แปลงหน่วยที่ไม่ใช่เซนติเมตรนะคะ ให้เป็นเซนติเมตรก่อนนะคะ เจ็ด เมตร ก็คือ เจ็ดร้อย เซนติเมตรนะคะ จากนั้นก็นำมารวมนะคะ กับเศษเซนติเมตร ในข้อนี้นะคะ รวมกับ สี่ เซนติเมตร ก็คือบวกอีก สี่ เจ็ดร้อย บวก สี่ จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อยสี่ นะคะ ดังนั้น เจ็ด เมตร สี่ เซนติเมตร เท่ากับ เจ็ดร้อยสี่ เซนติเมตรนะคะ นักเรียนระวังผิดตรงนี้นะคะ อ่า ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้กันนะคะ การบอกความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆนะคะ เราอาจจะบอกเป็นเมตร เซนติเมตร หรือทั้งสองหน่วยเลยนะคะ เมตรและเซนติเมตรก็ได้ค่ะ โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง เมตร เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ อ่า ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ใน Live Worksheet นะคะ ที่คุณครูจะแนบลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย